สวัสดีครับ พี่โอนิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพครับ คลิปนี้เป็นคลิป YouTube นะครับ ตอนนี้พี่โอจะคุยเรื่องหนังโดยที่แบ่งการพูดคุยออกเป็น สอง ลักษณะก็คือคลิปแนวตั้งความยาวไม่เกิน ห้า นาทีลง TikTok แล้วก็คลิป YouTube ความยาวประมาณ สิบ นาทีเป็นแนวนอนนะครับ ใน TikTok เราคุยไปแล้วบางท่านอาจจะได้ดูแล้วว่าพี่โออาจจะอวยเรื่องร่างทรงมาก ร่างทรงเป็นหนังร่วมทุนสร้างกับเกาหลีนะครับ แล้วก็ต้นเรื่องเป็นคนคนคิดเนี่ย คนคิดเนื้อเรื่องเป็นเกาหลี แล้วก็มาใส่รายละเอียดความเป็นไทย ความเชื่อแบบพื้นบ้านชาวไทย โดยคนไทยเองผู้กำกับบรรจงจากผลงานพี่มากพระโขนง เดี๋ยวขอโฆษณาอีกนิดนึง นี่ครับ พี่โอมี ดี วี ดี Box Set เรื่องพี่มากพระโขนงเป็นมือหนึ่งนะครับ ซื้อมากะขายเก่งกำไรยังไม่ได้แกะซีลนะครับ ใครสนใจติดต่อได้ ขายราคาเกินนี้แน่นอนนะครับ เพราะว่าเราอยากจะได้สตางค์เอาละคุยเรื่องนี้ต่อ เกาหลีมีผลงานสร้าง ร่วมกับอาเซียนมาแล้ว นี่ ซี เจ Entertainment เขาทำเรื่องนี้ Impetigore บ้านเกิดปีศาจสนุกมาก พี่โอให้คะแนนรู้สึกจะแปดเก้าเลยมั้งครับเรื่องนี้เป็นหนังที่ชวนติดตามลุ้นตื่นเต้นตลอด แต่สำหรับร่างทรงนี้ คนที่ตั้งใจจะไปเอาเนื้อเรื่องว่าเหตุการณ์จะเจออุปสรรคอย่างไร ร่างทรงมีบทบาทที่สำคัญอย่างไรในเรื่อง ปีศาจร้ายในเรื่องนี้ มันจะมาสู้กับร่างทรงสนุกสนานขนาดไหน และจะทำสำเร็จ ได้ด้วยวิธีไหน ไม่ต้อง ไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องติดตามเนื้อเรื่อง ไม่ต้องห่วงอะไรอย่างนั้นเลยนะครับ เรื่องนี้ไปดูเพื่อความสนุกเท่านั้น คนที่ชอบหนังผี ผีโผล่ ผีแหวะ ผีน่ากลัว ผีตกใจ ไปดูได้เต็มที่ รับรองว่ามีให้อัดแน่นเต็มไปหมด ตั้งแต่คือกลางๆเรื่องต้นเรื่องจะปูพื้นพอสมควรนะครับ กลางเรื่องก็จะอืดๆหน่อยหนังยาวมาก สองชั่วโมงสิบนาทีได้ ส่วนท้ายเรื่องเนี่ยจะเต็มไปด้วยความสนุกสนาน รับรอง รับรองว่าถ้ากินอะไรอยู่นะ มันจะได้พุ่งเต็มโรงแน่ๆ โชคดีที่เขายังไม่ให้กินข้าวโพดนะครับ ไม่งั้นเราอาจจะได้กลิ่น เครื่องในผสมข้าวโพดเต็มโรงไปหมด ดีแล้วล่ะที่ไม่มีใครกินกัน แล้วก็ทุกคนก็ปิดปากไม่ได้กลิ่นของกันและกัน นอกจากจะป้องกันโควิดได้ยังป้องกันกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ได้ด้วยนะครับ ท้ายเรื่องเนี่ยจะเป็นความสนุกที่อัดแน่นมาก ใครที่อยากหลับหลับกลางเรื่องได้เลยนะครับ ก็คือหลังจากผ่านไปสัก ยี่สิบ นาที หลับไปสักชั่วโมงหนึ่ง แล้วตื่นมาดู ไม่ต้องปะติดปะต่อเรื่องก็สนุก สนุกขนาดนั้นเลย นักแสดงมีอยู่ประมาณ ห้าหก คน ก็มีเป็นครอบครัวของครอบครัวนี้ ชื่อ ชื่อนามสกุลเนี่ย พี่โอสงสัยเหมือนกันว่านามสกุลนี้เป็นนามสกุลที่ของคนโคราชนะ เป็นนามสกุลที่น่าจะมีตัวตนจริงใน ในประวัติศาสตร์ ใน ในประเทศไทย แล้วเจ้าของนามสกุลเขาไม่ว่าเอาเหรอ เอาตระกูลเขามาเล่น หรืออาจจะได้รับอนุญาตแล้ว หรือไม่ก็เป็นนามสกุลสมมุตินะครับ แต่ นามสกุลโคราชที่เป็นพวกสันเทียขุนทศกระโทกอะไรพวกนี้ มันก็น่าจะไปบังเอิญตรงกับ บุคคลจริงบ้างแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรเรื่องนั้นก็เป็นปัญหาของเขานะครับ จี ดี เอช เป็นคนที่เก่งเสมอ เป็นค่ายที่เก่งมาก ที่ ปลุกกระแสความนิยมในกลุ่มคนกลุ่มใหญ่ๆ บางกลุ่มได้สำเร็จ อย่างเรื่องนี้เขาตั้งใจจะปลุกกระแสความนิยมในกลุ่มเด็กวัยรุ่น อายุต่ำกว่า สิบแปด เขาก็เลยทำหนัง สิบแปด บวกขึ้น เพื่อให้วัยรุ่นอายุต่ำกว่า สิบแปด อยากดู แล้วเขาก็ทำสำเร็จ พี่โอไปดูรอบแรกในโรงภาพยนตร์ฉายวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ รอบแรกในรอบปกติ ขนาดโรงหนังเขาไม่สนับสนุนเรื่องนี้นะ ด้วยการที่ไม่ฉายตัวอย่างภาพยนตร์ใน ใน ในก่อน ก่อนที่เราจะดูเรื่องอื่นๆก่อนหน้านี้ ไม่ฉายในโรง ไม่ฉายใน ยี่สิบ นาทีแรก โปสเตอร์ในโรงภาพยนตร์ก็แทบจะไม่มี แล้วพอถึงวันจริงสาขาบ้านพี่โอมีสองสาขา ไปฉายอยู่สาขาละหนึ่งโรง โรงเล็ก โรงเดียวเดินไกลลิฟต์ไกลสุด แต่วัยรุ่นก็ยังเข้าไปดูกันเต็มโรงไปหมดนะครับ แล้วก็เห็นว่าเต็มตลอดวันด้วย วันต่อๆมาค่อยเพิ่มรอบเพิ่มโรง นั่นแหละ โรงภาพยนตร์ไม่คาดหวังกับเรื่องนี้ เพราะว่าหนังเรื่องนี้เป็น สิบแปด บวก สิบแปด บวก เพราะว่ามันมีฉาก โหดร้ายทารุณ ฉาก ล่วงละเมิดทางเพศ ฉากโป๊เปลือย คำหยาบคาย สุรา บุหรี่ บุหรี่มีป่ะ มีมะ แล้ว คือ คือมีแต่ความชั่วร้ายอบายมุขเต็มไปหมดในเรื่องนี้ ไม่ได้ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องผีหลอก หรือความสยดสยอง เรื่องนี้ก็ควรได้ สิบแปด บวกอยู่แล้ว แต่คนดูก็ บ้านเราเขาไม่ได้จำกัดคือใครที่อายุต่ำกว่า สิบแปด แล้วหนังได้เรท สิบแปด ก็ดูได้โดยที่ไม่ต้องพกพาผู้ใหญ่ไปดูด้วยนะครับ บ้านเราไม่ได้ละเอียดเหมือนเมืองนอก ถ้าเมืองนอกเห็นว่าเป็น สิบแปด บวก เขาก็จะห้ามคนที่คนในบ้านเนี่ยก็จะห้ามลูกหลานที่ต่ำกว่า สิบแปด แล้ว แล้ว สิบแปด ก็ไม่ต้องใช้บัตรประชาชนด้วย ถ้าหนังเป็น ยี่สิบ บวกสิเด็กๆถึงจะดูไม่ได้ แต่เรื่องนี้ วางแผนได้ดีมาก ทำหนัง สิบแปด บวก เพื่อเด็กต่ำกว่า สิบแปด แล้วก็โฆษณาอัดแน่นไปว่า เรื่องนี้ได้รับความนิยมสูงที่เกาหลี เพราะหนังร่วมทุนเกาหลีฉายที่เกาหลีก่อน แล้วบ้านเราติดโควิดตอนนั้น ทำเงินถล่มทลายในเกาหลี เขาโฆษณาอย่างนี้ รายได้สูง สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท แต่จริงๆแล้ว หนังเป็นอันดับสองที่เกาหลีนะครับ เรื่องแพ้เปิดตัวสัปดาห์นั้น Black Widow เป็นอันดับหนึ่ง ยี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐ เราเปิดตัวที่ ห้าล้าน ห้าล้านเหรียญสหรัฐ ไม่รู้เหมือนกันคิดเป็นเงินวอนเท่าไหร่ แต่เขาก็ไม่ได้บอก เขาไม่ได้บอกนะว่าหนังเปิดตัวเป็นอันดับสองหรืออันดับสาม เขาบอกแค่ว่าหนังทำเงินถล่มทลายผู้ชม ชอบชื่นชอบมากมายตบมือเกลียวกราว คนหวาดกลัวกันเต็มโรง อันนั้นเป็นเรื่องจริง เรื่องจริงเขาไม่ได้เปรียบเทียบว่าเขาเป็นรอง Black Widow แต่สื่อมวลชนบ้านเราหรือคนบ้านเราเนี่ยก็ล่ำลือกันเองว่าหนังเปิดตัวแรงเปิดตัวอันดับหนึ่งเขาไม่ได้โกหกนะครับ เราคิดกันไปเองว่าหนังมันถล่มทลายขนาดนั้นจริงๆแล้วหนังที่เกาหลีเนี่ย ต่อให้เรื่องที่มันไม่ไม่สนุก ไม่อะไรเลยเนี่ยอย่างเรื่องนี้บ้านเราก็ฉายพร้อมกันในสัปดาห์เดียวหนังที่เปิดหนังที่เข้าฉายสัปดาห์นี้วันที่ยี่สิบแปดตุลาคมมีด้วยกันทั้งหมดเก้าเรื่องนะครับเรื่องนี้ได้ยี่สิบล้านเปิดตัวยี่สิบล้านบาทเอ่อเหรียญสหรัฐที่เกาหลี แต่เข้าฉายบ้านเราแค่จำกัดโรงมีแค่เมเจอร์รัชโยธินมีแค่พรอมนาดเออไม่ใช่ เอสพลานาดรัชดาแล้วก็พารากอนอะไรพวกนี้เท่านั้นเองแต่เรื่องนี้ได้แค่ เปิดตัวห้าล้านเหรียญสหรัฐก็เป็นรองเรื่องนั้น สี่เท่า แต่นั่นก็ไม่ได้สำคัญอะไรนะครับเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องเรื่องหนังไทยเป็นของคนไทยสำคัญสำหรับคนไทยมาก แล้วคลิป มันก็จุดกระแสคนไทยได้ดีมาก วัยรุ่นชอบ พี่โอไปดูถ้าดูเอาความโหดร้ายสยองขวัญพี่โอก็ชอบแล้วพี่โอเป็นคนไม่กลัวผีอยู่แล้วพี่โอก็ดูได้ตลอดทั้งเรื่องนะครับแต่จะไปดูเพื่อเอาเนื้อเรื่องพี่โอเห็นว่า นอกจากเราจะโดนผีหลอกแล้วเนี่ย เรายังโดนผู้สร้างหลอก หลอกเรื่องร่างทรง ตัวร่างทรงคือแม่นิ่มเป็นคุณน้าในเรื่องอีเลียมซิงเนี่ย น่าจะเป็นนางเอกของเรื่องนี้ เพราะว่าบทเยอะมากเป็นคนเล่าเรื่อง แต่ก็บทสุดท้ายก็ไปเทให้กับน้องมิงซึ่งแสดงดีมาก เรื่องนี้ต้องยอมรับว่าหนัง หนังใช้นักแสดงคุ้มมาก น้องมิงเล่นเต็มที่นะครับไม่ว่าจะเป็นฉากที่ เห็นความสยดสยองของเธอ ทั้ง ภายในและภายนอก ยอมรับว่าคนนี้มีคุณค่าแบกเรื่องในครึ่งหลังได้เต็มที่เลยอย่างที่บอกว่าครึ่งเรื่องแรกนั้นเราอาจจะมีแต่ความ ปูพื้นนะครับมันก็อาจจะน่าเบื่อง่วงนอนไปหน่อยแต่ว่าถ้าอยู่ถึงครึ่งหลังหรือว่าตื่นมาตอนครึ่งหลังนะสนุกแน่นอนนะครับสำหรับคนที่ชอบหนัง ตื่นเต้นสยองขวัญโหดร้ายเท่านั้นนะแต่สำหรับคนที่จะเอาเรื่อง เอาเหตุผลเอาความถูกต้องเรื่องนี้เป็นเรื่องแต่งนะครับเอาความเชื่อเอาความจริงอะไรไม่ได้ ไม่ต้องเอาพวกนั้นถ้าจะเอารับรองว่าไม่ได้ หรือไม่ก็หลายๆอย่างในเรื่องนี้มันออกมาแบบไร้เหตุผลซึ่ง คนดูหนังผีรับได้แต่คนดูหนังทั่วไปรับไม่ได้อาจจะให้เรื่องนี้คะแนนต่ำ หนึ่งถึงห้า ก็ได้แต่คนที่ดูหนังผีผีตกใจผีโผล่เรื่องนี้ดีแน่แล้วหนังเรื่องนี้คนที่เป็นพระเอกก็ยังมี พี่ปู่หรือลุงเหลืองแซบออนซอนนะครับ ยศกะชัยสอนเป็นผู้ชายที่ชื่อขึ้นเครดิตเป็นอันดับแรก สาม สามเครดิตก่อนหน้านั้นเป็นผู้หญิงนะเหมือนพี่โอเป็นพระเอกเกมอารยาก็ให้ผู้หญิงขึ้นก่อน <laughs> พี่โอก็ผู้ชายขึ้นคนแรกในอารยาพี่โอก็เป็นพระเอกเหมือนกัน ครับผีเหมือนกันด้วยเกมผีพี่ปูหนังผี ก็เรียกลุงเหลืองแล้วกันนะครับลุงเหลืองช่องแซบออนซอน แสดงเรื่องนี้ได้สุดๆเป็นผลงาน top form และลุงเหลืองนี่เคยแสดงทุกธุดงควัตมากับพี่สืบ ซึ่งพี่สืบบุญส่งนาคผู้ผู้กำกับธุดงควัตก็มาเป็นนักแสดงคนสำคัญในเรื่องนี้ด้วยก็น่าเสียดายพี่ปูซึ่งชื่อขึ้นคนแรกในฐานะผู้ชายแล้วเนี่ยก็ พอพี่สืบมาเจอพี่สืบข่มหมดแล้วเพราะว่าพี่ปูเป็นเป็นเป็นญาติแต่พี่สืบแกเล่นเป็นอาจารย์บทของอาจารย์มันต้องเยอะอยู่แล้วใช่ไหมมันต้อง น่าเสียดายนะถ้าให้พี่ปูเล่นบทอาจารย์ก็เล่นได้นะจะว่าจะว่าไปแกเก่งขนาดนั้นนะครับแล้วก็ นอกนั้นก็มีตัวแม่ตัวแม่นี้พี่โอไม่รู้จักเอาเป็นว่าแสดงดีกันทุกคนครับคุ้มค่ากับการ ตีตั๋วไปชมถ้าจะชมความโหดร้ายแล้วก็ชมบุคคลที่เรารักชื่นชอบ มีใจให้อะไรประมาณนี้ ก็สำหรับพี่โอแล้วความพอใจความสนุกที่ได้รับจากเรื่องนี้คือพี่โอเป็นคนไม่กลัวผี ไม่ชอบ ไม่ชอบหนังผีโผล่ผีแหวะผีตกใจโดยที่มันไร้เหตุผลเป็นคนชอบติดตามเนื้อเรื่องชอบความคลี่คลายไม่ชอบที่บรรยากาศตรงนี้ขอสปอยแล้ว ก็เริ่มว่า ร่างทรงเนี่ยมันก็โดน โดนหลอกอะว่า ร่างทรงกับผีนี้ไม่เกี่ยวกันเลย หนังไปโฟกัสที่ตัวผี ตัวร่างทรงหายไปตั้งแต่กลางเรื่อง ครับเอาคำว่าร่างทรงมาหลอกเรา แล้วก็ผีนี่ก็เป็นผีหลอกผีวิญญาณหลอนมาจากไหนไม่รู้เต็มไปหมดคือเหมือนคำสาปจูออนน่ะ แล้วก็การถ่ายทำที่ประเภทต้องใช้กล้อง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ทำลายคุณค่าของเรื่องนี้พี่โอเสียดายมากถ้าไม่เอาเรื่องเรียลิตี้แบบ Blair Witch Project หรือ Cloverfield หรือเอ่อ Paranormal Activity มาใส่ พี่โอว่าเรื่องนี้ทำได้ดีกว่านี้ถ้าตัดต่อให้มันชัดเจนไปเลยเนี่ยไม่ต้องแบบว่าเป็นหนังประเภท found footage แล้วตัวที่คนที่มาถ่ายทำบางฉากบางตอนก็ไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนถ่ายที่จะเป็น footage ของคนถ่ายเหล่านั้นอย่างเช่นฉากในบ้านที่มีคนมาเคาะประตูบ้านแล้วอีตาทีมงานนี้ไปอยู่ในบ้านที่เขาไม่อนุญาตได้ยังไงยังไม่ได้ติดตั้งกล้องด้วยนะตอนนั้น บางฉากบางตอนก็ ไอตัวละคร พวกนี้ตอนแรกก็ทำเป็นลึกลับพี่โอก็นึกว่ามันจะเหมือนอย่างเรื่องคำสาปสะพานเฮี้ยนที่สุดท้ายแล้ว กุญแจสำคัญอยู่ที่คนถ่าย ก็ไม่ใช่คนถ่ายเดี๋ยวก็มีสองคนเดี๋ยวก็มีสี่คนพลุบพลุบโผล่มีรถก็ไปนั่งสองแถวกับเขาแล้วไม่รู้ออกค่าใช้จ่ายอะไรให้เขาเอาทุนมาจากไหนในการสร้างเรื่องนี้ ในการสร้างสารคดีชิ้นนี้นะครับก็หงุดหงิดอึดอัดใจเรื่องเรื่องเรื่องที่ต้องใช้การถ่ายแบบ แบบ กล้องมือถือกล้อง เขาเรียกว่าอะไรเรียกภาพยนตร์แบบ found footage นะครับ แล้วก็ ไม่ชอบในเนื้อเรื่องที่อยู่ดีๆมันก็ จากผีหลอกผีหลอนกลายเป็นเป็นพอคนได้รับไว <laughs> เหมือนไวรัสผีแพร่เชื้อไปที่คนแต่ละคนทุกคนก็กลายมาเป็นซอมบี้กัดกินเนื้อคน ตรงนี้ก็ไม่ชอบ ก็มีการแสดงแหละที่ชอบแล้วก็มีความตื่นเต้นตกใจสยองขวัญซึ่งใส่มาเยอะมากใส่มาแน่นเหลือเกินแน่นไปหมดนะครับตรงนี้ก็ถือว่าสนุก ความรู้สึกครึ่งครึ่งกลางๆ เมื่อเอามาผสมกันก็เลยให้ได้เจ็ดเต็มสิบครับ แล้วพบกันคลิปอื่นๆครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ